กิ๊บรัดสายยางเป็นขี้สนิมไม่สามารถบิดเพื่อล็อกให้สายยางน้ำไม่รั่วไหลได้ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะซื้อกิ๊บรัดสายยางใหม่หรือถ้าเกิดว่าเราไปซื้อกิ๊บรัดสายยางไม่ได้เรามีวิธีการแก้ไขกันเลยครับสวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขกิ๊บรัดสายยางที่สนิมกินเคอะๆแบบนี้เราจะมาทำให้กิ๊บรัดสายยางกลับมาใช้ได้ใหม่ดูครับขี้สนิมกินเคอะๆแบบนี้เราจะบิดไม่ได้น้ำออกก็ไม่ได้จะปิดก็ไม่ได้น้ำรั่วไหลล็อกสายยางไม่อยู่เดี๋ยวเราจะแก้ไขกันเลยครับ ก่อนการแก้ไขกิ๊บรัดสายยางเราจะต้องปิดน้ำกันก่อนครับเพื่อถอดกิ๊บรัดสายยางและสายยางออกจากก๊อกน้ำครับ เมื่อเราบิดไม่ได้เราก็ดึงสายยางออกเลยครับ ค่อยๆโยกครับ และหลังจากนี้นะครับเราก็ถอดกิ๊บรัดสายยางออกจากสายยาง เดี๋ยวเราจะไปทำให้กิ๊บรัดสายยางเก่าๆแบบนี้ขี้สนิมกินเคอะๆแบบนี้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งและหมุนได้แบบง่ายๆเลยครับ ในการแก้ไขกิ๊บรัดสายยางแบบนี้ครับขี้สนิมกินเคอะๆถ้าเกิดว่าเราไปซื้อมาใหม่ไม่ได้แต่เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับเราจะทำให้กิ๊บรัดสายยางที่บิดไม่ได้แบบนี้นะครับและล็อกสายยางไม่อยู่น้ำรั่วไหลเราจะมาทำแบบนี้เลยครับเราจะใช้ไฟลนครับ เวลาลนเราอย่าลนให้ถูกพลาสติกที่อยู่ตรงด้ามนี้นะครับ เมื่อเราลนจนร้อนได้ที่เหล็กเริ่มยืดตัวและหดตัวแล้วครับเราจะไปทำการต่อกันเลยครับโดยปิดไฟกันก่อนครับ เราจะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำใส่ลงในภาชนะเลยครับเสร็จเรียบร้อยเราก็นำกิ๊บรัดสายยางใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับเราจะกลับมาดูอีกที เราจะแช่ไว้ประมาณ15นาทีนะครับสำหรับกิ๊บรัดสายยางดูดิครับขี้สนิมหลุดล่อนหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะนำกิ๊บรัดสายยางออกจากน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับเห็นไหมครับ กิ๊บรัดสายยางขี้สนิมหลุดออกไปเยอะแล้วก็ออกขาวๆเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ในน้ำมันก่อนครับ เห็นไหมครับเนี่ยขี้สนิมเต็มเลยครับ ถ้าใครมีแปรงขัดนะครับนะจะเป็นการดีเลยครับแต่ผมไม่ได้ใช้แปรงขัดแต่ก็กิ๊บรัดสายยางของเราก็กลับมาใหม่และใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองบิดกันนะครับเดี๋ยวจะต้องล้างขี้สนิมออกก่อนครับเห็นไหมครับเนี่ย กิ๊บรัดสายยางของเราหมุนคล่องขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ดูดิครับ ใช้งานได้ดีแล้วครับ และหลังจากนี้เราจะนำไปล็อกสายยางที่เราถอดมาเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าน้ำจะรั่วไหลหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรานำกิ๊บรัดสายยางใส่กลับไปที่สายยางที่เราถอดมาเมื่อกี้นี้ครับ นะครับ แล้วเราก็ใส่ไปที่ก๊อกน้ำเลยครับ เดี๋ยวผมจะบิดข้างนี้นะครับ ให้ทุกท่านเห็นจะๆเลยครับว่ากิ๊บรัดสายยางอันเก่าของเราใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับเสร็จเรียบร้อยเราก็บิดเลยครับ บิดให้แน่นเลยครับ ถ้าแน่นไม่พอเราก็ใช้ครีมบิดเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดน้ำกันดูนะครับว่าน้ำจะรั่วไหลอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำให้ดูกันนะครับว่ากิ๊บรัดสายยางที่เราปรับปรุงแล้วนะครับจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันครับน้ำจะรั่วไหลหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ น้ำแทบไม่รั่วไหลเลยครับน้ำหยดบ้างเป็นบางส่วนเพราะว่ากิ๊บรัดสายยางของเราเก่ามากแต่เราก็ทำให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งและบิดได้ด้วยครับขี้สนิมออกไปมากเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมมองว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการแก้ไขและปรับปรุงกิ๊บรัดสายยางที่หมุนไม่ได้นะครับและขี้สนิมกินเคอะให้กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อมาใหม่นะครับกิ๊บรัดสายยางอันละไม่กี่บาทละครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับปรุงและแก้ไข ให้นำกลับมาใช้ได้ใหม่เราก็ไม่ต้องไปซื้อและจะไม่เสียเงินเลยครับทำแบบนี้ใช้ได้ต่อไปเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจ้าวิถีไทย p.channel ครับผมกิ๊บรัดสายยางเก่าๆขี้สนิมกินเคอะ บิดไม่ได้หรือว่าล็อกไม่ได้น้ำหยดรั่วไหลเราทำแบบนี้เลยครับกิ๊บรัดสายยางของเราก็จะใช้งานได้อีกครั้งและน้ำไม่หยดน้ำไม่รั่วไหลอีกต่อไปแล้วครับ